Element Case รุ่น Black Ops และ Special Ops สุดยอดเคสสำหรับ iPhone สิบสอง เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้นะครับ iPhone สิบสอง ได้ทำการเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย และมีจำหน่ายแล้วนะครับ หลายคนได้เครื่องมาแล้ว อยากจะถามว่ามีเคสสำหรับใส่ iPhone สิบสอง กันหรือยัง <laughs> วันนี้นะครับ บริษัท วี แก เอ ที Corporation นะครับ ได้นำเอา Element Case รุ่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันครับ Element Case เป็นแบรนด์เคสระดับ high-end จากสหรัฐอเมริกานะครับ จุดเด่นของเขาคือแบรนด์นี้เนี่ยมักจะนำเอาวัสดุแปลกใหม่มาทำเป็นเคสอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียม สแตนเลสสตีลหรือคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วเครื่องจักรที่ผลิตเนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยมากๆ อย่างเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี นะครับทำให้ได้เคสที่ออกมามีรูปทรงที่สวยงามมากๆ แล้วก็แข็งแรงมากๆเลย เวลาใส่ก็ไม่เหมือนใครนะครับ ต้องขันน็อตด้วย โอ้โห Element Case นี่โด่งดังมาตั้งแต่สมัย iPhone สี่ นะครับ มีใครจำได้บ้าง รุ่น Vapor โอ้โห เป็น bumper ที่แบบทรงอลูมิเนียม สวยสุดๆ แล้วฮิตมากๆในตอนนั้น แล้วก็กลายเป็นเคสระดับพรีเมียมของ iPhone มาตลอดครับ และซีรีส์ที่เป็นระดับท็อปของ Element Case ที่เป็นรูปทรงคล้ายอุปกรณ์ทางการทหาร นั่นก็คือ Line Tactical วันนี้นะครับผมมีรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดของ Line Tactical นี่คือเคสสำหรับ iPhone สิบสอง และเคสสำหรับ Apple Watch และเคสสำหรับ AirPods และ AirPods Pro นี่คือ Element Case รุ่น Black Ops ตัวแรก Element Case รุ่น Black Ops สำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max นี่คือเคสโทรศัพท์ในตำนานนะครับ ที่ใช้การออกแบบด้วยวัสดุ layer ถึง สี่ ชั้น ยึดด้วยน็อต หก ตัว ทำให้ iPhone สิบสอง ของคุณนั้นเหมือนหุ้มเกราะและดูดซับแรงกระแทก วัสดุอลูมิเนียมเกรดอากาศยาน ชุบอโนไดซ์กลึงด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี และคอมโพสิตไฟเบอร์กลาส จี สิบ เกรดทหาร และยังมีโพลีคาร์บอเนตและเทอร์โมพลาสติกโพลียูรีเทน ที่ช่วยกระจายพลังงานเพื่อทนต่อแรงกระแทกที่รุนแรงเกินมาตรฐาน ผ่านการทดสอบความแข็งแรงระดับทางทหาร Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช ด้านหลังมีช่องใส่การ์ดได้สามใบ ถอดเข้าออกได้ พกพาเป็นกระเป๋าสตางค์แยกต่างหากได้ คลิปหนีบกระเป๋าวัสดุเป็นสแตนเลสครับ ใช้เป็น money clip ใช้หนีบเงินได้ และถอดตัวคลิปออกได้ด้วย ชาร์จไร้สายผ่าน MagSafe อุปกรณ์มาตรฐานของ iPhone ได้ มีขาตั้ง สามสิบห้า องศา และฝาปิดเลนส์กล้องแบบสไลด์ ปุ่มบนตัวเคสออกแบบเป็น Fast Tap Button ที่ออกแบบให้วัสดุแยกออกจากตัวเคส ทำให้กดปุ่มสั่งงานได้ง่าย ตรงมุมเคสด้านนี้นะครับ ใช้เป็นค้อนทุบกระจกสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ Element Case รุ่น Black Ops เอ็กซ์ สาม สำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max มีราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังมี Element Case รุ่น Special Ops สำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max นี่คือเคสใสกันกระแทกรุ่นใหม่ ที่ออกแบบตามเทรนด์ของปี สองพันยี่สิบ นี้ครับสำหรับคนที่ชอบเคสใส รูปทรงบางเบา ดูมินิมอล แต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแรงทนทานในระดับ Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช ตรงมุมเคสออกแบบเป็นระบบ Shock Deflection โครงสร้างเสริม สอง ชั้น พร้อมรูปทรงเลขาคณิต กระจายแรงกระแทก ซึ่งจะช่วยเบี่ยงเบนและดูดซับน้ำหนักจากการตกกระแทกพื้น และมี screen barricade ขอบเคสยกสูงเพื่อป้องกันการกระแทกหน้าจอ ขอบด้านข้างเคสแบบ Sure Grip ออกแบบให้จับถือมั่นคงไม่หลุดมือ ในส่วนที่เป็นเคสใสนะครับ นอกจากจะทำให้เคสดูโปร่งและเบาแล้ว ยังต้องทำให้แข็งแรงด้วย Element Case นะครับเขาใช้วัสดุตรงนี้นะครับ เป็นแบบ Self Repairing คือสามารถซ่อมแซมรอยขีดข่วนได้ด้วยตัวเอง ถ้าหากคุณเผลอไปโดนอะไรเข้านะครับ ให้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ รอยขีดข่วนนั้นจะค่อยๆหายไปเอง ปุ่ม Fast Tap Button ออกแบบแยกออกจากตัวเคสทำให้กดปุ่มสั่งงานได้ง่าย รองรับระบบชาร์จไร้สายผ่าน MagSafe ครับ อุปกรณ์มาตรฐานของ iPhone ชาร์จได้สบายๆเลยนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่า Element Case รุ่น Special Ops ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันมาก เพราะว่าหลายๆคนซื้อสมาร์ทโฟนมาใหม่เนาะก็อยากจะโชว์ว่าเราใช้รุ่นอะไร ส่วนใหญ่ก็อยากจะใส่เคสใสกันครับ แล้วก็เปิดให้เห็นด้านหลังของเครื่องแบบนี้ อย่างตัวนี้นะครับผมใส่ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับสีกราไฟต์นี่เป็นไงโชว์ด้านหลังเครื่องแบบนี้เลย คือคนสมัยนี้เนี่ยจะชอบเคสแบบใสแล้วก็บางเบาใช่ไหมครับแต่ต้องการเคสที่แข็งแรงทนทาน ทนต่อแรงตก ทนต่อแรงกระแทกได้ ต้องตัวนี้เลยครับ Element Case รุ่น Special Ops นะครับของ iPhone สิบสอง Pro Max ตัวนี้เนี่ยเขามี สอง สีให้เลือกนะครับ นี่เป็นแบบใสและอีกสีหนึ่งคือสีดำซึ่งก็เป็นดำใสเช่นกัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ นอกจากนี้นะครับในซีรีส์ Black Ops นะครับยังมี Element Case Black Ops สำหรับ Apple Watch ด้วยนี่ตัวนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับใช้ได้กับ Apple Watch Series สี่ ห้า หก แล้วก็ เอส อี ขนาด สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเปลี่ยนใส่เข้าไปแล้วนะครับ จะทำให้ Apple Watch ของคุณนั้นกลายเป็นรถถังหุ้มเกราะที่ดุดันแข็งแรงและสวยกว่าเดิมเยอะ ขอบหน้าจอแบบ barricade นะครับ เป็นการยกระดับสูงขึ้นเพื่อปกป้องหน้าจอ มี tether bar นะครับ หรือห่วงคล้องที่เป็นวัสดุอลูมิเนียม ใช้คล้องสายเพื่อล็อกป้องกันการสูญหายได้ สายสแตนเลสสตีลแข็งแรงและปรับขนาดได้ พร้อมตัวล็อกแบบผีเสื้อ ตัวแท่นวางที่ให้มาในกล่องนะครับ สามารถใส่เข้ากับที่ชาร์จของ Apple Watch นะครับทำเป็นแท่นชาร์จได้เลย เจ๋งมาก เห็นตัวบึกบึนขนาดนี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าคงมีน้ำหนักมากแน่ๆเลยนะครับ แต่พอลองใส่ดูแล้ว มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจริงครับ แต่ใส่สบายมากนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามั่นอกมั่นใจแข็งแรงบึกบึนมากๆเลยนะครับ Element Case Black Ops สำหรับ Apple Watch นะครับ มีราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ปิดท้ายด้วย Element Case รุ่น Black Ops สำหรับ AirPods Gen หนึ่ง Gen สอง และ AirPods Pro นี่คือเคส AirPods ที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย บนตัวเคสนะครับประกอบด้วยวัสดุถึง สาม อย่างด้วยกันนะครับ มีอลูมิเนียม ชุบอโนไดซ์สีแดงสดสวยเลย และยังมีโพลีคาร์บอเนตและซิลิโคน ที่ใช้ทั้ง สาม อย่างนี้ดีไซน์ออกมาเป็นเคสหูฟังที่ให้ทั้งความแข็งแรงและความสวยงาม แข็งแรงระดับ Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช แต่น้ำหนักเบาครับ พกพาสะดวกมากๆ ผมชอบครับตรงนี้ฮะ นี่มีตัวล็อกเป็นอลูมิเนียมอยู่ด้านนี้นะครับ ช่วยให้การเปิดปิดฝาของ AirPods ของเราเนี่ย ดูมีความปลอดภัยและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ชาร์จได้สะดวกทั้งแบบเสียบสายและแบบไร้สายนะครับ Element Case รุ่น Black Ops สำหรับ AirPods Gen หนึ่ง และ Gen สอง นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่นสำหรับ AirPods Pro นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท Element Case ทั้งรุ่น Black Ops และรุ่น Special Ops นะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัท วี แก เอ ที Corporation นะครับ เขามีการรับประกันให้ด้วย หนึ่ง ปีเต็ม สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางต่อไปนี้ ที่เว็บไซต์ของ วี แก เอ ที นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วี แก เอ ที ดอท คอม และสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะครับที่ Lazada Shopee แล้วก็ไปที่หน้าร้านนะครับที่ The Gadget Central World ชั้น สี่ ร้าน Loft ทุกสาขา แผนก B Trend ที่ The Mall K Plus Accessories Focus Shop Real Cat Four Star Blink เซเว่น Case Duck ใครต้องการเคส iPhone สิบสอง ระดับพรีเมียม ที่ให้ทั้งความสวยงามและความแข็งแรง อย่าลืม Element Case